สวัสดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ชอนบุกฮุนไดมอเตอร์ชนะเมืองทองยูไนเต็ด สี่ ประตูต่อ หนึ่ง คายา เอฟ ซี พ่ายซิดนีย์ เอฟ ซี หนึ่ง ประตูต่อ สี่ เซลังงอชนะไดนามิกเฮิร์บ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ จอเจียง เอฟ ซี ชนะเปอร์ซิบบันดุง หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ระหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี กับไลออนซิตี้คู่นี้เลื่อนการแข่งขัน และอีเทิร์นพ่ายกับด้านซานเฮเฟ่ฮิโรชิมา สอง ประตูต่อ สาม ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีก เฟเรวารอสพ่ายกับด้านทอตแนมสเปอร์ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ลาซิโอชนะนีส สี่ ประตูต่อ หนึ่ง มัคคาบี้เทอาวีพ่ายมิเทแลนด์ ศูนย์ ประตูต่อ สอง โอลิมเปียกอสชนะสปอร์ติ้งบาก้า สาม ประตูต่อ ศูนย์ การาบักพ่ายมันโม่ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ลีกาด เอฟ เอส เสมอกาตาซาราย สอง ประตูต่อ สอง สลาเวียปาร์คเสมออาแจกอัมสเตอร์ดัม หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ฮอฟเฟนไฮม์ชนะเดนาโมเคียฟ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ยูนิยงแซงกุยลุตเสมอโบโดกิม ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ วิตอเรียพาวเซนเสมอโลโกโดเลต ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ เอฟ ซี ปอร์โตเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม ประตูต่อ สาม พี เอ โอ เค พ่ายสเตโอโบคาเรส ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง กาดโกเรนเจอร์พ่ายโอลิมปิกลียง หนึ่ง ประตูต่อ สี่ ทเวนเต้เสมอเฟเนบาเช่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แอตเลติกบิลเบาชนะเอแซดอักมา สอง ประตูต่อ ศูนย์ เบซิตัสพ่ายไอทักแฟรงก์เฟิร์ต หนึ่ง ประตูต่อ สาม และเอฟบอกชนะโรม่า หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ไฮเดนไฮม์ชนะโอลิมเปียา สอง ประตูต่อ หนึ่ง แซกบูธชนะเซนกันเล่น หก ประตูต่อ สอง อาตาน่าชนะบัคคาโตโปล่า หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เดนาโมมินพ่ายฮาร์ทออฟมิเทเลียน หนึ่ง ประตูต่อ สอง โนอาชนะโมลาดาโบลาลาฟนะครับ สอง ประตูต่อ ศูนย์ ลิเกียวอร์ซอชนะเลเวติส หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ โมนชนะลาเน่ หนึ่ง สาม ประตูต่อ ศูนย์ โอนี่โอมเนียนิโคเซียนะครับชนะไวกิงเกอร์เลยวิส สี่ ประตูต่อ ศูนย์ เชลซีชนะเกน สี่ ประตูต่อ สอง เอฟ ซี โคปาเอนเกนพ่ายจากเกียโลเนียนะครับ หนึ่ง ประตูต่อ สอง ลูกาโน่ชนะ เอส เจ เค สาม ประตูต่อ ศูนย์ เปโตรคุปพ่ายกับทางด้านปาฟอส หนึ่ง ประตูต่อ สี่ โบลักเสมอพานาธิไนกอส หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง แอล เอ เอส เค ลินนะครับเสมอยอการ์เด้น สอง ประตูต่อ สอง และแซมล็อกโรเวอร์เสมอฮาโปเอล นิโคเซียนะครับ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ผลฟุตบอลซาอุดิ ลีก อันเอติฟาดพ่ายอันลาฮิดศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อันเวดาเสมออันไฟฮาสองประตูต่อสองและอันอาดูดพ่ายกับด้านอันอิติฮัดหนึ่งประตูต่อสอง ปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลออสเวนคานของสวีเดน นอร์ทโคปิงพ่ายซิริอุสศูนย์ประตูต่อสอง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนจากกันวันนี้นะครับฝากทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับให้กับช่อง modsunk กันด้วยเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ